มาดูกันว่าเราสองคนเราใจใจตรง <laughs> ใจใจตรงคืออะไร
ทำไม
มาดูกันว่าเราสองคนใจตรงกันแค่ไหน
ยากนะช่วงนี้เอาเป็นผัดเผ็ดกระดูกอ่อนของแม่ครับ น้องชอบกินแซลมอน
ผมชอบกิน ไก่ทอดครับ พี่เติ้ลชอบกินเนื้อย่างครับ
ขนมเหรอถ้าเป็นเติ้ลน่าจะชอบกินเอาเป็นช็อกโกแลตก็ได้ครับน้องก็ชอบกินช็อกโกแลตครับ
ผมชอบกินเยลลี่ครับ พี่เติ้ลชอบกิน เยลลี่เหมือนกัน
เติ้ลชอบสี เขียวครับน้องชอบสีชมพู
ผมชอบสีชมพูพี่เติ้ลชอบสีเขียวครับ
เติ้ลชอบเป็นคาปิบาร่าคาปิบาร่าน้องชอบเป็นหมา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 
ผมชอบหมาพี่เติ้ลชอบไก่
คำพูดติดปากของเติ้ลน่าจะเป็นคำว่าอาจจะยังก็ได้ น้องอาจจะเป็นแบบ เป็น feel อะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมพูดว่าเป็น feel นั้นไปส่วนพี่เติ้ลพูดว่าฮะ
ตรงกันจริงปะเนี่ย